สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินวินอีกครั้งหนึ่งนะ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใส่วัตถุดิบนะครับ ก็มีน้องเขาถามมานะว่าจะใส่วัตถุดิบยังไงนะครับ เราก็ออกก่อนเนาะ ออกไปที่เมนูหลักนะครับ พอกดมาแล้วนะครับ ก็สังเกตมุมด้านซ้ายนะครับ กดไปตรงฟันเฟือง รูปฟันเฟืองตัวเนี้ย เนี่ยฝั่งซ้ายล่าง เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าแพ็ควัตถุดิบอยู่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอกับวัตถุดิบทั้งหมดที่เรามีนะครับ ซึ่งปกติมันก็จะมีอยู่สามอันนี้แหละนะ <laughs> ยังไม่มีอันอื่นอัพเข้ามานะครับ อนาคตก็อาจจะมีนะ แล้วแต่เขาจะสร้างเมื่อไหร่นะครับ อันนี้วัตถุดิบหลักที่เราใช้อยู่ก็คือวัตถุดิบพื้นฐานนะครับ จะมีแบบการ์ตูนแล้วก็สมจริงนะครับ ซึ่งแบบสมจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบเสียตังค์นะครับ ก็ต้องเสียเงินซื้อ ส่วนการ์ตูนเนี่ยก็มีให้ฟรีนะ ให้เล่นฟรีได้นะครับ นี่ เราก็ติ๊กนะ ติ๊กตรงปุ่มเขียวๆตรงเนี้ย มันจะมีปุ่มเขียวๆขึ้นอยู่ แล้วก็ไปติ๊กตรงวัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ เราติ๊กเข้าไปแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลย เท่านี้นะครับ แมปของเราก็จะเปลี่ยนวัตถุดิบแล้วนะครับ รูปแบบต่างๆก็จะดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ หรือแบบเรารู้สึกว่าเบื่อแบบเดิมนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้สามแบบเนาะ ก็นี่คือวัตถุดิบการ์ตูนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งกันดูนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่แมปที่เราจะเปลี่ยน กดไปตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา เราก็กดไปที่แพ็ควัตถุดิบ ก็เลือกวัตถุดิบที่เราจะใช้ได้เลยนะครับ อ่าใส่สมจริงนะครับ สมจริงก็แบบเสียตังค์เนาะ กดเริ่มเกม เท่านี้นะครับ ก็จะดูสวยงามยิ่งขึ้นนะ นี่ก็คือแบบสมจริงนะครับ ก็ถ้าอยากจะให้สมจริงกว่านี้ก็ไปขอร้องให้ MINI WORLD เขาอัปเดตมานะครับ <laughs> ไปบอกเขาเลยนะ บอกว่าอยากจะได้วัตถุดิบที่มันสวยกว่านี้นะ <laughs> บอกกันนะ ไฟไปล่ะ ไม่สู้ดีกว่า โอ้ย ติดไฟ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการใส่วัตถุดิบต่างๆนะ ก็แค่นี้นะครับ มีเท่านี้แหละนะ ส่วนการซื้อเหรอ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของวัตถุดิบสมจริงนะครับ มันจะขึ้นว่าให้เราซื้ออะ อ่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่